สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ำๆแลงๆกับข้าวแลงมื้อนี้ค่ะ มื้อนี้กินปลาเผากับ ของน้องตอมเป็นอีหยังครับ
ของผมนะครับ เป็นไก่ทอดครับ
ไก่ทอดค่ะ มื้อนี้ช่องสาวสุมักกินมาแล้วค่ะ ค่ำๆแลงๆ มื้อนี้ปลาเผาค่ะ นี่ ได้อยู่ตลาดค่ะ อันนี้น้ำจิ้ม เห็นบ่ค่ะพี่น้อง น้ำจิ้ม กินแล้วเด้อ ลงมือแล้วเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ แม่จะห่อ น้องตอมห่อไหม
ไม่ครับ
ห่อเมี่ยงปลาเป็นคำ บอกดู ห่อเมี่ยงปลาเป็นคำ
ห่อ
บอกเล่าดู ห่อเมี่ยงปลาเป็นคำ
ห่อเมี่ยงปลา
ห่อเมี่ยงปลาเป็นคำ
ห่อเมี่ยงปลาเป็นคำ
โอ้ย พี่เพิ่นสิได้ยินบ่น้อ ไมค์ก็บ่มี บ่ครับ ผักอันนี้เก็บอยู่หั่นหอมๆ อ่ะ
กินแต่ใบมัน ก้านไม่ปลูก กินแต่ใบมันออกก้านไม่ปลูก
อืม มันเอาไปเสียบไปติดอยู่เดะเนาะฮากก็ยังวะ
แม่น เอาไอ้กินแต่ใบมันแล้วก้านมันกินไว้อย่าไปหักก้านมัน
โอ้หักก้านมันบ่ได้
อืม
มันบ่เกิดมา
อืม ดึงเอาแต่ใบมัน ผักชีมันเนี่ยแบบนี้
หึ
ผักชี แต่พอมันใช่ไหม
น้องตอมต่อเลโก้เป็นรูปอะไรแล้วบ้าง
ผมก็ตอบเป็นรูปไดโนเสาร์ แล้วก็ ตอบเป็นรูปหุ่นยนต์ครับ
ป้า แม่วันนั้นแม่สูเห็น ต่อเป็นกระถางต้นไม้ด้วยได้เหรอแต่ต่อเสร็จไหม
ใช่ครับแต่ว่าต่อยังไม่เสร็จครับ
อืม
เพราะว่ามดมาขึ้นก่อนครับ
<laughs> มดขึ้นอะไรล่ะ
มดขึ้นกล่องเลโก้แล้วก็ขึ้นเลโก้ด้วยครับ
อ๋อมันทำไมมาได้อ่ะ
ไม่รู้ค่ะผมก็ปิดฝาไว้อยู่
อืม
เพราะขนม
สงสัยมือไม่ล้างแน่เลยแม่ว่า ใช่ไหมครับ เอาเพิ่มไหมไก่ KFC หรือว่ากินดูก่อนครับ
กินดูก่อนเนาะ
โอ้ โอเค ครับ
นายบอกว่าไก่ทอด
อ๋อไก่ทอดกับไก่ KFC อันเดียวกันครับเขาตั้งชื่อมันเฉยๆเขาเรียกบ้านแม่สุก็ สมัยตอนแม่เป็นเด็กแม่ก็เรียกไก่ทอดนั่นแหละครับ
ไก่ทอดเหรอครับ
ครับ แกะอะไรล่ะครับ
แต่ตรงอันนี้ครับ
อ๋อมันเป็นกระดูกอ่อนน้องตอมเคี้ยวได้เหรอ
เดี๋ยวได้ครับ
ยำได้อยู่บ่ยำได้อยู่บ่เจ้ายำได้อยู่บ่ มันเป็นกระดูกเลยเนี่ย
อันนี้ ผมยังไม่ได้แต่ว่าข้างล่าง
อันนี้ผมยำบ่ได้อันนี้ผมสิยำได้บ่ล่ะ
บ่ได้ เสียเยอะ ทำอย่างนี้
แขวเล็มใหญ่ปานนั้นยำบ่ได้เลยติ
บ่ได้ครับ
โอ้ เนี่ย
แต่ความกินเนาะ
มื้อนี้น้ำจิ้มเผ็ดสะใจแฮงว่ะ
มันก็ต้องสะใจบ้างสิครับแม่
วันนี้น้ำจิ้มเผ็ดสะใจจริงเชียว เผ็ดแฮง
อะไรครับแม่
อร่อยครับ น้องสมกินตาปลาไหมครับ
ชอบครับ
ปลาเผาเนื้อแน่นๆค่ะ เห็นแต่ปลามุมๆ โอ้โห
มะเขือไปบ้านยายไปเอาพันธุ์มาอีกสองต้น
อืม
มะเขือ
พันธุ์มาแต่ไส
น้องเราเพาะไว้อย่างนี้กระถางนี้ ที่เราสั่งมาจากอเมริกา
มะเขือเปราะ
แต่เขาเอามาถ้ามาเพาะอย่างนั้นมันหลายตัวหลายต้นพอกินไม่ไหวสองต้นพอดีเขือสองต้นเลยกินไม่หมดแล้ว
พ่อจองผักไว้ฝากระติบข้าว ย่านแม่กินหมดก่อน
พอกินนะฝากมันถูก
เมื่อหากมันมาสิติดผักอันนี้
กิน มันไม่เผ็ด ปลามันใส่มือมันเสียบ
หึ
กินปลาคันบ่ใส่มือมันบ่แซ่บ
ครับ ใส่เลยครับ
ก้างหลายเว้ย
เป็นไง
เฮ้ยไม่ไก่
ไม่ครับ
ไม่เอาเลยเหรอ
ครับ
น้องต้อมออกกำลังกายเป็นไหมล่ะกินสิ
เป็นครับแบบนี้ครับ
อืม อืม ยากไหม
ว่าครับ
อืม แม่โดดไม่ขึ้นนะแม่สูโดดกระโดดไม่ขึ้นนะครับ
ทำไมล่ะครับ
ติดพุง น้องต้องติดพุงไหมล่ะ
ไม่ครับ